ที่เห็นน้องถุงเงินนอนนะเนี่ย สวัสดีครับผมคลิปนี้มาอ่ะเช็ดตัวน้องถุงเงินกันนะครับผม สวัสดีพ่อพ่อแม่พี่ทุกคนด้วยนะครับ ที่เห็นน้องถุงเงินนอนนะครับนี่เช็ดตัวน้องถุงเงินนะครับ น้องนอนนี่นอนสบายนะครับนอนให้เช็ดตัวนะครับ ไม่ใช่น้องนอนอะไรนะครับ <laughs> ไม่ต้องตกใจนะครับน้องนอนเฉยๆนะครับนอนให้เช็ดตัวนะครับ นอน นอนหลับสบายนะครับ เช็ดตัวทำความสะอาดให้น้องนะครับ สบายเลยนะครับ ลืมตาแล้วเมื่อกี้หลับตาได้ยินเสียงพี่กำไลลุก นอนสบายนะครับคุณถุงเงิน อุ้ย เกือบเหยียบหางถุงเงินแล้วเมื่อกี้ นอนท้องป่องเลยนะครับ <laughs> ดูท้องแล้วครับ อิ่มฟางก็นอนท้องป่องเลยนะครับเนี่ย เช็ดตัวให้สบายนี่เคลิ้มเลยหลับเลย <laughs> ลุกขึ้นแล้วเออเห็นได้ ได้นะ เห็นท่าแล้วครับ หายเห็นหน้าน้องถุงเงินหน่อย <laughs> เช็ดตัวสบายตัวเลยครับ นี่ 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 อือหือ โอ้แดดก็ แจ่มดีจังเลยนะครับแดดเนี่ย กำไร กำไรก็อยากจะเช็ดด้วยนะ <laughs> เดินนะ กำไร อยากเช็ดตัวเดี๋ยวค่อยเช็ดน้องกำไร เช็ดให้น้องถุงเงินก่อนนะครับ เช็ดหน้าหน่อยเร็ว ไหนดูทรงผมหน่อย ดูทรงผมคุณถุงเงินครับ อ่ะมาเลยดิ เช็ดหูหน่อย นะครับใบหูนะครับ <laughs> ดูนะครับใบหูนะครับ <laughs> ใหญ่มากเลยนะ เหมือนเช็ดตัวให้เด็กเลยนะครับ อาบน้ำให้เด็กเลย พอยังถุงเงิน สบายยัง พอยัง เปลี่ยนขุบให้ใหม่นะครับเนี่ย เปลี่ยนอันใหม่ใส่ <coughs> ใส่ให้นะครับเนี่ย เอาเอาเอามันติดขาตัวเองเชือกนะเออ อืม เช็ดหูข้างนี้หน่อย ใส่ขุบให้ใหม่นะครับ แต่อันนี้มันเล็กมันจะดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ อาจจะได้อันเดิม อันเดิมก็อยู่นี่นะครับ อันเดิมก็เพิ่งใส่เข้าไปครับ แต่มันเป็นโซ่นะครับเนี่ย กลัวน้องคัน ก็เลยถอดออกลองใส่นี้ดูแต่ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่านะครับเนี่ย นี่อันเล็ก ซื้อมาครั้งแรกเลยนี่คุณตาไม่ใส่ให้เพราะว่ามันจะขาดนะครับ ก็เลยไปซื้ออันใหญ่มากว่าเดิมนี่ ก็เลยลองให้น้องใส่ขุบตัวนี้ ดูก่อนนะครับเป็นยังไง ถ้าไม่งั้นก็จะใส่อันเดิมแต่ต้องเอาไปซักก่อนนะครับ เอาไปซักก่อนแล้วค่อยมาให้น้องใส่ใหม่ถ้าอันเดิมอันนี้ใส่ไม่ได้นะมันเล็ก พอนอน เช็ดให้พี่กำไรก่อนนะถุงเงินพอแล้วนะ พอยัง ไม่พอเหรออืมเช็ดหัวแล้วกันอ๋อ เอาตา สบาย เอาตานี้ด้วยเออ สบายเลย <laughs> คุณถุงเงินนี่สบายส่วนคุณกำไรก็นี่ก็อยากให้เช็ดบ้างนะครับ พอแล้วถุงเงิน เช็ดให้พี่กำไรด้วยกัน กำไรมาแล้ว พี่กำไรด้วยพี่กำไรก็อยากให้เช็ดให้นะครับ เดี๋ยวเราล้างผ้าใหม่ก่อนนะครับ น้ำล้างผ้านะครับ ล้างข้าง น้ำใหม่ครับล้างผ้าแล้วนะครับ ไปต่ำดากันไหมล่ะ กำไรนี่ไม่ค่อยชอบไม่เช็ดหน้านะครับไม่เหมือนน้องถุงเงินนะครับ กำไรเขาจะชอบเช็ดแต่ตัวนะครับไม่ใช่ไม่ค่อยชอบเช็ดหน้านะครับ มากำไร ไม่ต้องจุบไม่ต้องจุบฉันเลย อือ อือ อืออือ อือ เช็ดน้ำหน่อย อืมเช็ดฝั่งนั้นบ้าง น้ำหน่อย สบายไหมกำไร สบายไหมเช็ดตัวมันน้องถุงเงิน สบายแล้วสบายตัวเลย สบายตัวเลยค่ะ โอเค น้องกำไรไม่ชอบเช็ดหน้าก็ไม่ต้องเช็ดหน้านะครับ น้องกำไรไม่ค่อยชอบเช็ดให้เช็ดหน้า ส่วน <laughs> ไอ้ตัวเล็กนี่น้องถุงเงินเช็ดได้ทุกที่ครับ เช็ดได้ทุกที่ โอเคไหมกำไร สงสัยน้องจะหิวน้ำน้องต้องไปหาน้ำให้น้องกินก่อนนะครับ คลิปนี้ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับ มาเช็ดตัวให้น้องถุงเงินและน้องกำไรเฉยๆนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับถุงเงินของกล้องหน่อย บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ